ง
โอ้โห
ฟ้า คงได้มอง
อะไร
หากเธอไม่สวยเป็นคงไม่มองหากเธอ เป็นจากไม่น้อยหัวใจเต้น
โอ้โห แฟนน่ารักจริงเลย โอ้โห หนุ่มที่ไหนเนี่ย สิ
สวยจริงว่าสวยจริงว่า สวยจริงไม่หาจิตไป
หายอะไรของมึงเนี่ยฮะ
นี่ไง
ปากดี
บ้าเนี่ย
แต่แล้วเลย
มึงเจอผู้หญิงสวยนี่มึงให้จีบให้ด่าเขา แล้วมึงไม่ต้องจีบเลยนะกูจองไว้แล้วคนนี้แฟนกู
ถ้ากูเอาไม่ได้ล่ะ
อ้าว เอาใช่
มึงอยู่เฉยๆเดี๋ยวกูจัดการเอง
แล้ว
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่คุณครับนางเอกครับ
ว่ายังไงคะพ่อรูปสูงระหง
โอ้ยพูดโดนใจ
เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะคะมีธุระอะไรหรือเปล่า
ดูท่าทางแล้ว คุณผู้หญิงคนสวยเนี่ย คงก็ยังไม่มีลูกมีผัวใช่ไหมครับ
ค่ะยังโสดอยู่เลยค่ะ
ยังโสด ถ้าหากว่าน้องโสดพี่ก็โสดถ้าอย่างนั้นเรามาอยู่ในโหมดความรักกันดีกว่า
โอ้โห
ปีพาดมิวสิก
เจ้าบทเจ้ากลอนจริงๆเลย
เอาแล้วครับ
โอ้ โหไอ้ตัวเล็กเพลงนี้ออกไป
จำมาได้จริงนะน้องเอ้ยไม่เคยเห็นใครละมั่งเขาหยาดเยิ้มโยกย้อยไม่เบา อวบอ่านจะเต่งตึงเอวเว้าจำมาไม่เบาน้องเข้าตำรา จำมาได้จริงนะน้องพี่เชฟมีโซพี่เข้าตา อวบอ่านเราผิวพรรณงามตา หน้าผากน้องโหนกโนนเต็มหน้าลูกตาโสภาโสพี
ยามน้องเดินสะโพกใหญ่ยักษ์พี่นึกรักแต่ตัวน้องแล้วนี่
คุณพี่สะใภ้มั้งคะเนี่ย
เอามาไฟบ้าน เอามาไฟบ้านเอารักแก้มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี
จำปั๊มแต่จริงนะน้องนางข้าวจางผิวดังสำลี ต้องหาให้โยกอย่าให้โยกยี่ ลูกหัวหน้ากลัวยังไม่มีจำปั๊มอย่างนี้สวยดีนะขวัญตา
เลย
เอา